กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Mouse นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ประเดิมเป็นเกมที่2นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 15,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะปั้นต่อเกมนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บาทา bet นะครับ มาเดี๋ยว bet แรกผมจะประเดิมไปที่ bet 100 เลยนะครับ เอาเลยไงทุกคนเปิดตัวมาก็โยนแล้วนะฮะ โยนไวขนาดนี้ดูซิว่าจะไปโดนตัวไหนนะครับ เกมนี้ตัวแพงสุดก็เป็นภาษาจีนนะครับ รอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันเนาะ โอ้โห ทุกคนแถวสุดท้ายไม่น่าพลาดเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับ รอบนี้ก็บวกมา 900 กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ มาตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนเลยกันเนาะ อุ๊ยได้เปล่า เอาแล้วไง โอ้โห รอบนี้ขอแก้มือหน่อยนะครับ มาอะไรมาเพื่อน ได้เปล่า โอเคสวย จัดไปครับทุกคนรอบนี้บวกมา 3,600 กว่าบาทนะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมก็ประกาศผลเป็นวันนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ มาโยนเอา โอ้โห โอ้โห ทุกคนโยนไม่ยั้งเลยนะฮะ อะไรจะขนาดนั้นนะ มา ตัวแพงต้องมาแล้วปะเอาหน่อยเพื่อน ภาษาจีน จะได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับผม รอบนี้ก็บวกมา 1,500 กว่าบาทนะครับ มาตอนนี้ออโต้เหลือประมาณ 17 รอบนะฮะทุกคน แต่ผมว่ามันก็แตกดีพอใช้ได้นะ เอาจริงๆแล้วเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เป็นเกมแนวสุ่มนะครับ สุ่มว่าเราจะได้เป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับ ถ้ามาเต็มแผงบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็ขึ้นมา 20,000 แล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวจบออโต้รอบนี้ก็ผมขอเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันเนาะ ส่งมาดีอยู่นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกัน ไปจัดไปครับ bet สัก 200 แล้วกันเนาะ ค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่า bet 200 จะมาหรือเปล่า รอบนี้ผมจะลองกดเองดูแล้วกันนะครับ มาอะไรมาเพื่อน ไหลมาเพื่อน ผมว่าต่อแผงต้องมาสักครั้งนะทุกคน เอาจริงมันก็ลงให้นะ แต่ว่ามันมาไม่เต็มแผงนะครับ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห นึกว่าจะโยนให้นะครับ มา สักทีเถอะเพื่อน โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวผมลองสาวโต้สัก 30 หมุนแล้วกัน ไป จัดไปครับ ดูซิว่ามันจะมาเปล่า ดูทรง bet 200ผมว่าไม่น่าจะเอาอยู่นะทุกคน เงียบกริบเลยนะครับ เมื่อกี้ยังได้กำไรอยู่นะ ตอนนี้ก็โอ้โหขาดทุนแล้วนะฮะ ดูซิว่าจะไปได้สุดแค่ไหนนะครับ มา สักทีเถอะ โอ้โห อะไรวะ โอเค จัดไปครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสาย auto สัก 50 หมุนแล้วกันเนาะ มา สักทีเดี๋ยวเพื่อนได้เปล่า โอ้โห อะไรวะ ทุกคน bet 200เงียบกริบเลยนะฮะ รอบนี้ จะแตกให้หรือเปล่านะ เอาหน่อยเพื่อน อั่งเปามา โอเค จัดไปครับทุกคน โอ้โห เข้าลายได้สวยมากนะครับ super mega win นะครับ รอบนี้ก็บวกมา 10,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 23,000 แล้วนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเอา auto ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นอีกนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ทุนผมเหลือประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ ไปวัดดวงหน่อยแล้วกันเนาะ จัด bet 500แม่งเลยทุกคน ดูซิว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ มา รอบนี้ถ้าได้นี่ผมเลิกเลยนะ โอเค เรียบร้อย บวกมา 15,000 กว่าบาทนะฮะทุกคน โอเคครับผม ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา 30,000 กว่าบาทนะครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ